สวัสดีค่ะ น้ำหวานกันนพรค่ะ ผู้นำภารกิจตามหาสุดยอดคนรักโลกประจำสัปดาห์ พบกับผู้ร่วมภารกิจวันนี้และคุณท็อปพิพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ
พร้อมไหมคะพี่ท็อป
พร้อมครับ
อ้าว ขอเสียงหน่อย เราจะให้ทั้ง สาม ทีมนะคะ ร่วมมือกันปลูกต้นไม้ให้ครบ ห้า ต้น ทีมไหนเสร็จก่อน ทีมนั้นเป็นผู้ชนะไปเลย พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ อย่างที่น้องๆทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าปลูกต้นไม้ช่วยลดโลกร้อน ยังช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าด้วย อย่างต้นไม้ใหญ่ หนึ่ง ต้น ให้ความเย็นเท่ากับเครื่องปรับอากาศ หนึ่ง ตัน หรือว่าให้ความเย็นประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นั่นเองนะคะ เป็นการปลูกต้นไม้ที่เร็วที่สุดเท่าที่หวานเคยเห็นมาเลยนะคะ แม้แต่ละทีมเนี่ยก็มีการแบ่งงานกันทำได้ดีมากเลยค่ะ ด้วยความร่วมมือร่วมใจทำให้ทุกทีมพิชิตภารกิจนี้ไปได้อย่างสวยงามค่ะ
เอาปรบมือแค่ดูแลสิ่งแวดล้อมก็เปลี่ยนแปลงโลกของเราแล้วล่ะครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ